โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Gokua นะครับ Extreme สุดแข็งแกร่งนะ เพิ่มเติมวันนี้เนี่ย เรามี Gokua ที่ปลดถึง เจ็ด ดาวแล้วเรียบร้อยนะครับเรียกได้ว่าสุดแกร่งเลยทีเดียวนะ โอเคแล้วก็นี่ก็เป็นหน้าตาทีมที่ใช้นะครับ เป็น Saga From the Movie นะ ส่วนทางด้าน Equipment ครับ แน่นอนครับ อันแรกนะ เป็น Equipment ที่แข็งแกร่งนะครับ ของ Extreme แต่ละสีนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปเป็น Broly นะครับ ผมเลือกเป็น Awake นะครับ เป็นสายป้องกันนะ แต่ถ้าใครอยากเป็น damage ก็สายที่ยังไม่ Awake ก็ได้นะ เป็นการ buff damage นะครับ แล้วแต่สไตล์การเล่นแล้วก็คนชอบนะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับ ผมเลือกเป็นทางด้านของ damage strike แล้วก็มีการ์ดฟ้ารุนแรงขึ้นนะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วก็ความถนัดในการใช้นะครับ แต่ว่าผมใช้ประมาณนี้นะ แล้วก็มีแนะนำอีกอันนึงนะครับ เป็น เอ่อ ที่มัน Awake นะครับ เออ ชิ้นนี้นะครับ มันจะได้ damage รวมครับ แต่ว่าเงื่อนไขคือต้องเป็นทีม Saga From the Movie นะ เพราะว่ามันจะนับผลรวมสมาชิกภายในทีมนั่นเองนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปดูกันใน PVP เลยดีกว่านะครับ อ่า ไม่ใช่ไฮบริดไซย่าครับ แต่ว่าเป็นชาวไซย่านะ โอเค เราใช้เป็นสามตัวในตู้มาเลยแล้วกันนะครับ โอเค ปึ๊บ อ่า ได้อยู่ครับ รอปลดดาวเพิ่มเลยนะ สำหรับโกฮังตัวนี้นะ ผมชอบนะ สลับ Gokua ครับ บลัสมา ยังไม่แปลงร่าง ยังไม่จี๊ดจ๊าด บลัสไปก่อน ได้อีกใบหนึ่งครับ ฟัน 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 โอ้โห โดนหลบได้ โอ้โห โดนสวนครับ โห แรงอยู่นะ บลาสซ้ำมาครับ โอเค ตัดคอมโบหน่อย ให้เปลี่ยนตัว ยังมีอีกไหม เอายังมีอีกใบหนึ่งครับ โอ้โห แถมมาอีกครับ ยังไม่หมดนะ อ้า หมดแล้วสินะ นี่เนี่ย กดเพิ่มเลือด นิดนึง อ่า ได้อยู่ครับ สไตล์ไปเลย นี่เนี่ย นี่แค่สามดาวเนี่ย โอ้โห แรงมาก อย่างชอบเลย โอ้เขาสลับเป็นโกจิต้าครับ ตัดคอมโบ บลัสไปเลย กดการ์ดเขียวครับ หลบ อ่า หลบได้ดีครับ บลัสซ้ำไปหนึ่งทีแล้ว ไลซิ่งรับไปเลยแล้วกัน อ่า ซูเปอร์เซียสามครับ เป็นการ์ดเหลืองแล้วครับ ทิ้งระเบิด อือ เรียบร้อยครับ ตายไปก่อนครับ เล่นง่ายขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นี่ ฟุงฟิง ฟุงฟิง ชงชิง ชงชิง โยนไปแล้วครับ การ์ดฟ้า เรียบร้อย ตายไปก่อน ไหลกระแทกได้ด้วย โอ้ สวย สไตล์ไปต่อเนื่องครับ โอ้โห โคตรแรงอ่ะ <laughs> เอาแล้วยอมครับ โอเค เฮ้ย ยังไม่ได้โชว์ Gokua เลย เฮ้ย โอ้โห ทีมโคตรเท่เลยว่ะ โอเค ตอนนี้ต้องใช้เป็นโกจิต้าบลูไปแทนนะครับ ฮึบ โอเค ต่อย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  นี่เนี่ย Gokua โอไมวัน number one ครับ ไหลกระแทกเข้าไปได้ก่อนครับตามไปอ้าวคูริลิน โอ้โหดูคนแรงมาก ชุงชิงชุงชิง side step ชุงชิงชุงชิงเท่จัด ชุงชิงชุงชิงนี่ครับผมชอบเหลือเกินตัวที่มีดาบ โอเคได้ต่อยชุงชิงชุงชิงยาวๆแล้วแปลงร่างจั่วใหม่โอ้โหโคตรโกง มา blast ไปก่อนครับเอา blast damage ที่ติดในการ์ดครับอืม แล้วก็อ๋อไม่ไม่ไม่ใช้ดาบแล้ว <laughs> เก็บดาบแล้วครับร่างสองไม่จำเป็นแล้วสับเบจิต้าตัดคีย์ครับ สลับโกจิต้าต่อการ์ดได้อีกหนึ่งใบครับ ยังไง พุ่งมาหน่อยดิ อ๋อเขากด main ability เลยครับ หลบครับฮึบ โอ้ ต่อยไปครับรอโยนการ์ดฟ้าชุดเดียวตายแน่ โอ้ยไม่หลบเหรอ โดนเลยครับจังหวะนี้ สลับ รับ damage ทีเอาดิ blast มาเลย เฮ้ยหลุด combo โอ้ แรงมาก side step แล้วก็ต่อยแม่งเลยนี่ ต่อยเตะ blast ซ้ำไปครับ จั่วการ์ดฟ้าครับเอาละ การ์ดฟ้าแรงขึ้น อ่าเป็นโกคูนาเมก ดูซี่แรงขนาดไหนโกคูเขามี buff ป้องกันลด damage นะ นี่เนี่ย เตะโหได้อยู่นะ ฮึบ แปลงร่างครับ ฮึบ นี่เนี่ย blast อ่าโดนครับ ไปซิงรัดได้แล้วเนี่ยตัวไหนก็ได้ครับอ่าแล้วเป็นคูริลินวะ ฟงเน่งหนึ่งเจอศอกศอกอีกหนึ่งทีอือต่อยหัว โอ้แต่การ์ดชนว่ะโอ้โหน่าจะดู channel เราเยอะ <laughs> การ์ดเขียวประจำช่อง หลบ ต่อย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 อ่าตายครับ แต่ว่าการ์ดฟ้าโกคูโกคูการ์ดฟ้าโกคูจะแรงขึ้นนะ เบ่งพลังนี่ใครตะโกนอ่ะคือผู้แข็งแกร่ง ฮึบอ่า ยังไงเสียวเสียวโดนเคาน์เตอร์ครับไม่กล้าไม่กล้าออก โอเคโดนเลย โอ้โหโคตรแรงเลย หลบ blast ได้ครับ boss map สลับเลยจังหวะนี้บอกเลยสลับโกจิต้าเอ้ยสลับเบจิต้าก็ตายนะครับ เพราะผมกด main ฟื้นคีได้อยู่ดีครับอ่าเรียบร้อยเข้าแผน เข้าแผนการกดเลยแล้วกันครับ แล้วอะไรดี ultimate skill เลยแล้วกันครับปิดบัญชี เบจิต้าเหรอ คอยหนุนหลังคาคารอตอย่างนั้นเหรอ ไม่ไหวหรอกเพราะนี่คือแกกับฉันที่รวมร่างกันแล้ว ตายไหมครับ มา boss map เลือดเด้งขึ้นมาเกือบเต็มหลอดแล้วโดนสวนโอ้โห โอ้ไรสิ่งนั้นเลยแม่เจ้าสลับโกฮัง นี่ครับข้อดีของสองชีวิตครับ ถ้าเราได้ก็โคตรดีอ่ะ เฮ้ยแต่ว่าโอ้โหการ์ดฟ้าโอ้โห double การ์ดฟ้า damage น่าจะระเบิดระเบิดระเบ้อ triple การ์ดฟ้า เท่าไหร่ดี โอ้โหนับ damage ผมมันไม่น่าสู้ได้ละ
真の力を見せて
ใบเดียว Rising Rush ทีเดียวสิบสามล้านให้ตายเถอะ
助けてくれた。
มาดิฟื้นแล้วรอบนี้แข็งแกร่ง เฮ้ยไม่ได้ครับเขาก็ไหลกระแทกเข้ามาครับ มีการ์ดฟ้าวะโอเคหลบ perfect มาดิ โอ้โกหังแรงมากนี่สามดาวเนี่ย โอเคแต่ว่า content เราคือ Gokua ครับเอาหน่อย Gokua มดกัด ลาสไปหนึ่งที จบไม่ได้ด้วย <laughs> ดึงเวลาคลิปไง เฮ้ย การ์ดฟ้าขอปิดบัญชี หลบหน่อย หลบหน่อย ฮึบ โอเค ดึบ อ่าเจอดาบจิ้มแล้วก็ สะบัดโอ้โหโอเคครับ จี จี
なかなかいい腕前だった。
โอ้โหไฮบริดเยอะแยะเลยครับเป็นซุนแฟมนะครับแล้วก็มีไฮบริดถึงสี่ตัวอย่างน้อยก็สักสองตัวเราว่าเจอกันหน่อย เหมือนจะรู้นะครับเอามาเป็นโกคูสองตัวแล้วเป็นโกฮังแค่ตัวเดียวอ่ะ เขาเสียเชิงเลยน่าจะเอามาสักสองตัวเพื่อนแล้วเป็นโกคูรับ damage ครับ ชาร์จ blast ไป โอเคได้ใบหนึ่งครับ ชาร์จอึ๊บ อึ๊บโอเคหลบได้อยู่โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม สลับ โอ้โหไม่ได้ <laughs> โดนโอ้โหแรงจังวะโอ้โหแรงจังคุณพี่ แล้วแปลงร่างครับ เฮ้ยลูก combo โอเค โอ้โหโดนต่อยทิ้งมาครับเรียกว่าไม่เปิดโอกาสเลยฮึบ เกมหลบยังไม่มาว่ะ แปลงร่างโอ้โหกัดฟ้าหายเสียดายจัด งั้นบอกเลยโกฮังนี่มีสิทธิ์ลงไปนอนครับ อืมหลบได้ครับ โอ้โหแล้วกดเมย์เลยนะการพลาดนะครับแต่ว่าต้องหลบได้โอ้โหหลบไม่ได้ว่ะถ้าเขาพลาดเมื่อกี้นี้นี่เสร็จผมแน่ครับ ปลาสมัย เฮ้ย ใจเย็นก่อน โอเค ไม่มีบักไกโร ไหลกระแทกได้แต่ว่าไม่กล้าครับบลัสเป็นหนึ่งทีโอเค เอ้าพาเพื่อนหนีเลยนะ ยังไงดี เฮ้ยมีการ์ดฟ้า ฮึบ
早く終わらせよう。
อ่า หลบสิครับโอเค นี่ไงพลัง พลังสามดาว tier Z ถึงจะไม่หกดาวแต่ถึงสามดาวก็โอเคแล้ว โอเคโยนการ์ดฟ้าครับเวลาเปลี่ยนตัวเพื่อนเกือบตายไปดิ โอ้กดโอไมวัน number one มาครับแล้วผมสลับโบแจ็คกด main ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยโอเค ไม่มีเกมหลบแต่ว่าไม่กล้าเข้าไปครับ เดี๋ยวตูมแน่โอ้โหไรซิงรัดเกือบไปโอ้โห โอ้โหเอาจัดเลยว่ะ Gokua อ่าเกตหลบไม่มีด้วยจังหวะนี้ สิ้นแน่ สิ้นลายแน่ๆโกฮัง เตะทิ้งไป สายต่อเนื่องครับโอ้โหดูดิ โคตรแรง <laughs> สมแล้วที่เป็นตัว anti hybrid ครับ เอาจัดลงไปนอนครับ กด main แต่เกตหลบยังไม่มีโอเคมาแล้ว ยังไงดีโอ้ยมีสองใบด้วย อ่าโดนครับ เอาล่ะ สีเขียวก็ล่วงได้ครับไปหน่อยขอจิ้มหน่อย จิ้มอื้อหือไม่น่าตายป่ะ อู้เหลือนิดเดียวจริงๆฮึบ โอ้ยแย่แล้ว Rising Rush ก่อนโอเค <laughs> เสีย Rising Rush เลยว่ะแต่ถ้าฆ่าได้ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับ ขอจิ้มจิ้มหน่อย เตะทิ้งไปครับ โอ้ขาดทุน <laughs> โดนเดาได้ Rising Rush ขาดทุนชิบหายเฮ้ยลักไก่นี่แน่ลักไก่ boss map อย่างนั้นเหรอ ไหนขอเจอหน่อยโอ้โหตีไม่เข้าเลยครับ สมแล้วที่เป็น boss map เออ ฮึบโอ้ perfect ด้วยครับ แต่ว่า buff damage เราต้องรอสลับตัวป่ะวะเหมือนจะเบาเกินไป เฮ้ยตีไม่ใครตีมันไม่เข้าเลย <laughs> ฮึบ โอ้โหหลบสวยด้วย โอ้โห โอ้โห โอ้โหสามใบลงไปนอน กราบพื้นเลยครับ มาร่างแรกอาจจะสู้ไม่ได้นะเดี๋ยวมาเจอกันร่างสองครับ
父さんが助けてくれた。
เฮ้ยไอคุณพ่อเมื่อกี้ที่ทำใคร ฮะ อุ๊ย ขอโทษคุณพ่อแย่แล้วผมก็ได้เข้าไปนี่ไงเจอเซอร์ไพรส์ เฮ้ยแต่ว่าการ์ดหมดเหรอ ฮึบปากไกโรไหม โคตรเสียวเลย ฮึบโอ้โหแม่งนิ่งจัด <laughs> ช่วยทีโบแจ็ครับ damage ที โอ้โหบังคับเปลี่ยนตัวเลยครับเหมือนอยากจะได้ครับอยากจะได้โกฮังผมเหลือเกินว่ะ วอนเหรอ ไล่ก็ได้เข้าไปอู้อ่าหลบก่อน ได้อยู่ครับฟึบแต่ว่าไม่น่าตายเท่าไหร่แต่ได้ได้เลือดเยอะ โอ้โหแล้วตายเลยเหรอโอ้โหแรงจัด one shot เรียบร้อยโอ้โหแรงเกิน <laughs> ไม่คิดว่าจะตายว่ะ ล่วง นี่ไง Legendary Finish ด้วย หมดสิทธิ์ครับฝั่งนู้นก็คิดว่าไม่ตายนะเลยไม่กดออกแต่ว่ามันตาย เฮ้ยโอ้โหไฮบริดไซย่ามาแล้วนี่แหละ ตรง concept ตรง content มา เฮ้ยเขาสวนมาด้วย blast เหรอ ล็อกหลบไปก่อนอ่าได้อยู่ครับ ขอกระแทกหน่อยกระแทกไหล่คนดังอืมได้ข่าวว่าเพียเซต โอ้เขาสอบเร็วว่ะ โดนทิ้งการ์ดไปนะครับ ชึบโอ้โห perfect blast อ่าได้ใบหนึ่ง อ้าวโกฮัง ลักไก่โอ้โหไม่ได้ <laughs> ลักไก่ไม่ได้ครับ อืม เอ้าโกฮังมาแล้ว อุ้ยการ์ดฟ้าสลับโบแจ็คเลยจังหวะนี้เปลี่ยนตัวไม่ได้สินะขอแปลงร่างก่อน โอ้เขากด main นะครับ มีอะไรจะสั่งเสียไหมไอ้หนุ่ม buff การ์ดเขียวครับแต่ว่าหลบไม่ได้ครับจังหวะนี้ เปลี่ยนร่าง รอดู awaken ตัวต่อไปครับ มันจะมีตัวอะไรมันเท่กว่านี้ไหม โอ้โหโคตรแรงเลยเฮ้ย โอ้ไม่ทันครับ อ่าได้อยู่ครับนี่ลักไก่อีกแล้ว เสียเกิดครับ ถือว่าคุ้มหน่อยเหลือเหลือโกฮังอีกตัวนึงครับที่มีสองหลอดนะ มันทำให้เราไลซิ่งรัดยากนะครับ เวลามีตัวสองตายเกิดนะครับกับอีกตัวเลือดเด้งมา ได้ไหม อ่าโดนอยู่ครับ โกฮัง buff การ์ดเขียวหลบ เรา buff คืนครับ สลับโอ้ไม่ทันโดนสวนแล้วเอ้ยแย่แล้วหลบไม่ได้ด้วยเฮ้ย เฮ้ยแย่แล้ว เขามีไรซิ่งแล้วแล้วผมล่วงแน่โหแรงจังวะ นี่เราเรารับ damage จากไฮบริดน้อยลงด้วยนะแต่ว่ามันก็ยังเตะเราแรงอยู่ครับ อือหือ อ่าโบแจ็คมาละแล้วเขาก็เปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วยตอนนี้ อ่าหมดแล้วสินะยังมียังมี นี่ไง หลบ perfect เอาดิ นี่ไรซิงรับได้นะเนี่ยสลับโกฮังก่อนครับ กดไปเลยแล้วกันนะเผื่อโกฮังเหลืองมันกลับมาทันนะครับ เหลือโกฮัง พ่อตายตัวนึงที่มันเก่งนะ จิ้มหน่อยจิ้มหน่อยพลังเจ็ดดาว ต้อง one shot โกฮังหน่อยละ ตัวต่อไปเอ้โกฮังเหลืองนี่ว่าตัวลงสนาม ฟึบโอ้โหหลบไม่ทัน แย่แล้วโอ้โหต้องเสียร่างแรกแน่ๆโบแจ็คกลับมาไม่ทันครับผมไม่กล้าเปลี่ยนนะกลัวโดนไลซิ่งรัดครับ เตะทิ้งมาครับโอ้โหเรากด main ability เลยครับฝังศพหน่อยฝังแล้วจังหวะนี้ต้องเกิดใหม่ครับ จับขาได้แล้ว ฟาดลงกับพื้นสักหนึ่งที ไม่เป็นไรเราฟื้นได้ครับ ถือว่าเป็นข้อดีครับได้การ์ดฟ้าจากโกฮังตัวนี้ใบหนึ่งเอาไว้ใช้กับ Gokua <laughs> มา ตะกี้ที่ทำใคร ไอ้ด้วน นี่ไง โอ้ perfect หลบอย่างนี้เรียบร้อยไหม สลับ Gokua เฮ้ยโดนล็อกการ์ดอ่ะ ฮึบโอ้โหหลบ perfect รอบสองไปดิ ต้องตายแล้วแหละ blast อีกหนึ่งทีครับอ้าวโกฮังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพลาดแล้วแหละนี่ เพิ่มความรุนแรงของการ์ดฟ้าแล้วหลับเถอะ โอ้โหไม่ตายว่ะอึดจัดเลยเฮ้ยได้ใบหนึ่งเอาดิ double การ์ดฟ้าไง ใบเดียวไม่ไหวแต่ว่าสองใบ ไหวแน่ เหลือตัวเดียวครับอืมไปอีกหนึ่งทีโอ้ไม่ได้ครับ <laughs> ก็มาดิสลับโบแจ็คเลยครับ อ่า ตายมาครับ โอเคผมปล่อยโบแจ็คตายนะครับเพื่อที่จะ โกฮังลงสนามแล้วก็กดเมนเอาการ์ดฟ้านะครับเอาไว้ใช้กับ Gokua โคตรเสี่ยงอะแต่ว่ามันเท่ไง ตายไปซะเอ้าไม่ตายยังดีดวงดีอยู่โอเค นี่เนี่ย เอ้าเขาเสียอย่างนี้เขาเสียหลอดแรกครับปุ๊บอ่ากดเมนเด้งเลือดขึ้นมาบลัสต้องการการ์ดฟ้า ต้องการจั่ว โอเคบลัสไปโดนครับ เฮ้ยหลุดคอมโบนี่ว่ะ <laughs> ลืมรีบจัดอยากปิดฉากจัดเอาแย่แล้วเอาเฮ้ยเปลี่ยนตัวไม่ทัน เฮ้ย Gokua เฮ้ย Gokua ตาย <laughs> โอ้โห นี่ไงจบไปซะอือโอเคตายไป <laughs> โอ้โหโลกจัดเลยเสีย Gokua เฉยเลยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย